สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะโดยริบบิ้น2สีนะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังแบบนี้นะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2จะใช้อยู่ที่2สี เทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 90 เซนติเมตรรวบมารวมกันนะคะ แล้วก็พับครึ่งนะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 8 เส้นนะคะ ที่ความยาว 16 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาว2หน้าในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดๆจับๆให้กระชับนะ ได้เป็นฐาน8เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม6เส้นแล้วพาดนะคะ1 2 3 4 5 6นี่นะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะโค้งมาในลักษณะนี้นะวางตรงหน้าช่องเส้นที่6นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะ1 2 3 4 5 6จับริบบิ้นเส้นนี้นะโค้งมาในลักษณะเดียวกันวางตรงช่องหน้าเส้นที่6เหมือนกันนะคะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้น6เส้นจะไม่มีที่พาดนะคะดีจะจับริบบิ้นเส้นถัดมานะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะคะ สังเกตง่ายๆนะริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะคะทุกเส้นเลยนะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาแบบเดียวกันเลยนะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันออกช่องถัดมา ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะไล่จับทุกเส้นเลยนะคะให้เข้าที่นะทุกกลีบเลยไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกกลีบจะสวมกันนะ ก็จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะคะ ในแบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ8เส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่าน3เส้นมาเลยนะ1 2 3แบบนี้แกะเทปกาว2หน้าออกค่ะ ในแบบนี้นะคะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกให้เท่ากันแบบนี้ทั้ง8คู่8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตัดได้แบบนี้เท่ากันทั้ง8คู่8เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านในนะคะ สีชมพูนี่นะที่คู่กันกับเส้นสีเหลืองนี่นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ แบบนี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นที่คู่กันสีเหลืองนี่นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงตัวกลีบดอกเหมือนกันนะ หลังเส้นที่เราเสียบลงไปครั้งแรกนะคะ นี่นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะ จะสวมกันในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทั้ง8เส้น8คู่เลยนะคะ จะสานเหมือนกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ เป็นคู่แบบนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้เส้นถัดจากเส้นของเขานี่นะคะ มาฝั่งด้านซ้ายมือนะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ จะได้เป็นกลีบซ้อนกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบชบา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ